สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
สวัส
ั
ทศพล
ดีค่
บสวัสดีครับสวัส
ครับโอ้
ะ
ดีครับ
ยินดีมากๆเลยครับเป็นแฟนเพลงอยู่ตั้งแต่กิ้งก่ากิ้งกือ
ค่ะ ฮะ ให้แหล่ให้ฟังหน่อยสิคะ
ฮะ ฮะแหละ
โอ้นิ่มน้องนะ
อย่าให้แหล่อย่าให้แหล่อย่าให้แหล่
ทำไมคะ เดี๋ยวพี่เขาหารายได้เหรอคะ
เปล่าอย่าให้แหล่แหล่เป็นอย่างเดียวครับแหล่ไม่เป็นแหล่เป็นอย่างเดียวนะฮะต้องบอ
แหล่ โอ้
เออ
กว่าเป็นสามเณรนักแหล่ที่เคยอ่านประวัติมา
ครับ
ค่ะ
แหล่ตั้งแต่กี่ขวบครับคุณทศพล
จริงๆแล้วผมเป็นแหล่ตั้งแต่จำความได้เพราะพ่อเป็นหมอทำขวัญนาค
อืม
พ่อหัด
อ๋อ
ให้มาตั้งแต่ประมาณสัก6-7 ขวบอะไรประมาณเนี้ยแต่มาหัด
ฮะ
ค่ะ
จริงจังตอนบวชเป็นสามเณรอายุ11 ขวบ
11 ขวบ
อืม
ก็จริงๆแล้วแหละคือมันปลูกฝังมาตั้งแต่เป็นเด็กๆพ่อเป็น
ค่ะ
อืม
หมอทำขวัญนาคแล้ว
ครับ
อืม
ก็ชื่นชอบมาแล้วก็
ค่ะ
มันซึมซับมาแล้วก็ชอบอะชอบเสียงแหล่
อือฮะ
อืม
ก็เลยฝึกพอสมควรกับพ่อ
ค่ะ
พอ
อ๋อ
พ่อเสียก็มาหัดจริงจังกับมาบวชเณรและหัดจริงจังกับหลวงพ่อบุญเหลือตอนอายุ 10 ขวบกว่าๆย่าง11
อืม
อ๋อ
อืมตอนที่ถามนิดนึงตอนที่ขึ้นเป็นสามเณรแล้วก็ต้องขึ้นไปนั่งแล้วก็เทศด้วยแหล่ด้วยเนี่ยบรรยากาศมันเป็นยังไงคะตอนแรก
ครับ ก็
แรกๆยังพอจำได้ไหมคะ
แค่ได้ก็คือก็เขินๆสั่นๆเพราะขี้อายอยู่นะใช่ไหม
อืม
อ่า
ก็สั่นๆเขินๆแต่ว่าเสียงอ่ะคือเสียงจะเป็นคนเสียงดีตอนเล็กในเสียงมันแก้วเลยนะเสียงแบบ
เสียงเด็ก
ใส
ผู้หญิงอ่ะเสียง
ไงเออเสียง
เออ
ใสอ่ะ
เด็กอืม
ค่ะ
ก็ได้ออกอากาศวปท9มทบ4ของจังหวัดนครสวรรค์ก็มีชื่อเสียงโด่งดังในยุคนั้น
อ่าใช่
ตอนนั้นใช้ชื่อสามเณรอะไรฮะ
สามเณรสมบูรณ์ดาวชาดก
อ๋อนะครับตอนนั้นดังมากที่นครสวรรค์เลย
อืม
คือภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนนิมนต์เทศ3 ปีนั้นไม่เคยว่างแม้แต่วันเดียว
หมดเลย โอ
อ่า
้
ไปกับหลวงพ่อเนี่ยนะฮะ
นี่ ฮะ
แล้วทำไมตอนที่ถูกเกณฑ์อาหารพอเสร็จแล้วทำไมไม่กลับไปสู่แบบว่าในสายนั้นอีกล่ะคะ
เออนั่นน่ะสิ
จะไปเหมือนกัน
ฮะ
ฮะออกมาเป็นทหารปลดจากทหารเสร็จปั๊บหลวงพ่อก็กลับไปบวชเถอะลูก
อืม
ถ้าทำ
ไม่ทันเขาหรอกเพราะว่าเราทำมาหากินไม่ทันเขาหรอก
อืม
อ่า
ก็ จะไปบวช
ฮะ
พอกลับไปจะไปบวชเนี่ย ก็คือมันค้างอยู่เข้าพรรษาอยู่เดี๋ยวออกพรรษากลับว่าจะบวช
อืมอืม
อืม
ครับเสร็จแล้วเนี่ยก็เลยเขาฟังอวัจนะเกิดดีเขาฟังเพลง
อ๋อวันชนะอืมค่ะ
น้องเก่าวัจนะเกิดดีเขาฟังเพลงที่ผมต้องไปสามเณรเขามาออกที่วัดต้นสน
อืม ฮะ
ค่ะ
ตอน ช่วงประมาณ5 ทุ่มถึงตี 5เนี่ยเขานอนฟังอยู่เอ๊ะเนหรือชีเนี่ย
ฮะ
เออ
อ๋อแต่ในเสียง
เขาก็เลย
เสียงไม่แน่ใจในเสียง
โทรไปที่วัดต้นสน
ฮะ
ค่ะ
วัดต้นโอ้สึกแล้วเนสมบูรณ์
อ๋อ
อ่า
ตอนนี้กลับไปอยู่นครสวรรค์ดูกับหลวงพ่อเหลือเขาก็เลยขอเบอร์จากวัดต้นสนโทรไป
ค่ะ
หาหลวงพ่อไม่เจอผมเสร็จปั๊บก็บอกให้อัดเสียงมาให้หน่อยจะนำไปเสนอเทป
อืม
ห้างร้านบริษัท
อ่า
อ่า
ก็อัดมาให้ก็เรียกมาทำเพลงเลย
อ
นี่ชีวิตก็เลื
ก็เลยไม่ได้บวช
มอันนี้ก็เป็นจุดเปลี่ยนเลยอืม
ยเปลี่ยนเลย นะก็กลายเป็นศิลปินนะทุกวันนี้ในชื่อของทศพล
ครับ
หิมพานต์
18 ปีกว่า
18 ปีนะครับทุกวันนี้บอกว่างานทำขวัญหน้างานแหล่งานอะไรเงี้ยนะครับ
อืมอืม
ก็มีตลอด
มีทุกวันเลยป่ะฮะ
แทบจะทุกวัน
แทบจะทุกวันเลย
ยิ่งหน้าบวชเนี่ยมกรากุมภามีนาเมษายังเข้าพรรษาเนี่ย
ฮะ
ค่ะ
ก็เยอะมาก
อืม
อืม
นะครับเห็นบอกว่ายังเป็นคนที่ให้โอกาสนักร้องหลายๆคนที่เขามีแบบแววทางด้านนี้แล้วก็
ครับเพราะว่า ครับ
ค่ะ
ชักชวนกันมาอย่างเช่นคุณเพ็ญนภา
อ่าฮะ
อ่า
อย่างเงี้ยหรือว่าใครหลายๆคนเนี่ย
ครับก็กาญจนามาสิริ
ใช่
อ่าการต้องการนุจ
นุจรีศรีราชา
เออ
รี
อย่างครับศรีไพไทยแท
อันนี้อยู่ ใน้กวนเดียวกัน
ครับก็คือก็
ครับผม
เขาชอบอยากจะแหล่เป็นอยากจะทำขวัญนาคเป็นก็ตำรับตำราไปเอาเนื้อหาสาระไป
อืม
คอยฟังคอยชี้แนะชี้นำเขาชาว
ครับ อืม
อืม
อยากเป็นก็ไม่หวงยังลุง
ครับ
ไม่ห่วงวิชา
สุริยา เงี้ยลุงสุริยาก็จะหัดทำขวัญนาคไปเอาตำราไป
อ๋อ ครับอ๋อมีตำราด้วยนะฮะ
อืม
ก็คือยกให้
ยกให้เลย
อัดให้ไปด้วยร้องอย่างนี้อะไรอย่างนี้แล้วก็ไปหาประสบการณ์เอาก็คือศึกษาเอา
อื ม
อืม
อ๋อ
ในส่วนหนึ่งด้วยไม่เข้าใจก็มาถาม
อืม เวลาแหล่ในงานทำขวัญนาคเนี่ยมัน
อืม
ฮะ
มีสูตรสำเร็จนะครับว่ามันต้องแหล่ด้วยความสดหรือว่าแหล่ตามเนื้อตามสคริปต์ตามเนื้อหา
ทำขวัญนาคเนี่ยเนื้อหาสาระจริงๆแล้วก็คล้ายๆกัน
อ๋อ
อยู่ที่เทคนิคของหมอแต่ละคนจะมีสอดแทรกลงไป
อ๋อเขาจะมีช่วงเวลาอยู่แล้วว่าแม่ยังไงอะไรเงี้ยเหรอคะ
ครับก็คือว่าทำขวัญนาคนะทางของหมอทำขวัญนาคก็จะเหมือนกันก็คือว่า
ค่ะ
เริ่มแรกก็คือมีการเชิญเทพเทวดาเชิญครู
อ่าฮะ
เสร็จปั๊บก็มากล่าวช่วงแพ้ท้องมาปวดท้องมาลำดับเดือนมาคลอดมากล่อมและมาสอนนาคเกี่ยวกับพระคุณพ่อแม่
อ่า
อ่า
อ๋อนี่คือ
หลักของการทำขวัญนาค
สูตร มาตรฐานเลย
จะเป็นแบบนี้
ค่ะ
อืม
หลักๆแต่ว่าใครจะฉีกออกไปทางไหนยังไงลูกเล่นของแต่ละคนใช้น้ำเสียงยังไงนาสิกยังไงลูกเล่นจะปล่อยมุกตลกหรือจะร้องเพลงผสมผสานแล้วแต่
ฮะ อืม แล้วถ้า
แล้ว
เทคนิคของ
เป็นของคุณ
เออ
แต่ละคน
ทศพลเนี่ยเป็นยังไงฮะเป็นแนวไหนฮะ
เป็นแนวไหนตลกหรือว่าเป็น
ก็ ผมก็จะมันมีหลากหลายก็คือว่ามีขำๆมั่งเล่นหมอต้มแย
อืม
มีแบบโศการ้องไห้อะไรอย่างงี้
มี ก็มี ในช่วงน้ำขวัญนาคเวลาประมาณ3 ชั่วโมงมันมีหลากหลายอารมณ์
โอ้โ
นะฮะ
อ๋อ
ห
มีหลากหลายอารมณ์อยู่ในนั้น
อืม อ่า
อืม
มันเป็นเนื้อหาสาระเกี่ยวกับเรื่องทำขวัญนาคเลย
มีแบบว่าคนที่ค่ะ
จะมีสนุกสนานมีเศร้ามีโศกมี
อะไรเงี้ย
ฮากันมีขำกันมีจัดเพลงสนุกสนานให้รำกัน
เออ
ครับ
อ๋อ
แล้วแบบเจ้าภาพเขามีแบบ request ไหมหรือว่าเรียกร้องไหมว่าเอาโทนนี้เอาโทนนี้
มีเอาแบบสนุกเอาเศร้าเอา
มีไหม
มีอ๋อวันนี้เน้นสนุกหน่อยนะ
ซึ้งมีหมด อ่า
ไม่เอาเศร้า
เออ
ไม่เอาเศร้า
เพราะบวชมันสนุก
ไม่อ๋อไม่อยากให้
อ๋
ครับ
แบบมาร้อง
อ
ไม่
ร้องไห้อะไรอย่างงี้
อ่า
บางคนก็ขอให้สนุกด้วยให้เศร้าๆหน่อยนะหน้าเก
อ๋อหน้าเก
ทำให้นาคร้องไห้หน่อยบ้างอะไรบ้างอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อจะได้สอนนอกเออ
อ๋อ
มันก็อยู่ที่ว่าเขาจะเอาแบบไหน
เจ้าภาพเข้าใจยังไงอ๋อได้ทุกแบบ
เออ
ก็ได้แต่ว่าถามว่านาคบางคนเขาก็
อืม
มีไม่ร้องไหมคะ
ร้องไห้มั่งไม่ร้องไห้มั่งก็มีเยอะ
อ๋อเหรอ อ๋อเหรออันนี้เกิดสมมติว่าเจ้าภาพเขาบอกว่าจะให้
อ่า
ให้ร้อง
ร้องไห้แต่ว่าเฮ้ย
อยากให้ลูกชายร้องไห้
เราก็แบบเทศไปเทศไปเฮ้ยมันไม่ร้องสักทีว่ะเฮ้ยยัง
ยิ่งไม่
<laughs> ทำยังไงอะ
ไงวะ ยังไงวะยังไม่ร้องสักทีวะยังไงฮะแล้วยังไง
ก็ต้องนั่งให้นานที่สุดให้เมื่อยจนร้องไห้
<laughs>
เออ
เออเอาสิ
ตอนนี้
คือ
ฮะอืม
ถ้าคอมเมนต์มาแบบต้องให้ร้องไห้เนี่ยยิ่งแบบมันเก่งนะมันไม่ได้หรอกก็คือจริงๆแล้วมันอยู่ที่อารมณ์ของนาคนั้นๆ
เออ ไอ้ที่อารมณ์นะ
ถ้า
อืม
เออ
นาคคนไหนเกเรหน่อยแล้วเนาะเขาก็จะร้องไห้กันเขาก็จะนึกถึง
อืม
อืม
ความหลังว่าเขาเคยทำให้พ่อแม่เขาเสียอกเสียใจ
เสียใจ
อ๋อ
อะไรแบบนี้
ประมาณนั้น
ครับ
ครับ
ตอนนี้มีบทบาทใหม่ของการเป็นนายกสมาคมนักร้องลูก
อืม
ครับ
ทุ่ง
ครับ
นะครับ
ประเทศไทย
เป็นยังไงฮะสำหรับการก่อตั้งสมาคมนี้ครับ
คือสมาคมนักร้องลูกทุ่งประเทศไทยเนี่ยเขา เริ่มที่จะก่อตั้งกันมาตั้งแต่นานแล้วตั้งแต่รุ่นยอดรักสลักใจ
อ๋อ
อ่าฮะ
อ๋อครับ
รุ่นสายันตอนนั้นเขารวมตัวกันมาครั้งหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ทำสักทีหนึ่ง
อืม
ตอน
ได้แค่รวมกันเฉยๆยังไม่
ครับ ตอนหลังนี้ก็คือเขาก็มารวมกันอีก
ค่ะ
ครับ
นะฮะรวมกันอีกอย่างเช่นศิลปินรุ่นพี่รุ่นน้ารุ่นอาก็จะมี
มีใครเป็นโต้โผบ้างครับ
โอ้ อาจารย์สอนชัย
ค่ะ
แสงสุรีรุ่งโรจน์สอนเพชรสอนสุพรรณ ใครสุพรรณสันติชัยเยอะฮะศิลปินรุ่นพี่
โอ้รุ่นนี้เลยเนาะ
รุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่
ค่ะ
รักชาติศิริชัยอะไรเงี้ยก็มารวมกันเยอะมากฮะ
อืม
ครับ
แล้วก็จะมีการก่อตั้งสมาคมมาเปิดตัวเมื่อวันที่ 26 สิงหาคม
ครับ
อืม
2555 ก็จะมีศิลปินมาเยอะมาก
ค่ะ
จะมา คือตอนที่ปรึกษากันเนี่ยก็คัดจะหานายก
คือรวมกันวัตถุประสงค์ของการที่จะมารวมกันเนี่ยเพื่ออะไรคะ
เออ
เขาบอกเพื่อที่จะได้ รวมตัวกันเพื่อที่จะสร้างสมาคมและให้เป็นที่พึ่งของศิลปินที่ไม่ค่อยมีงานศิลปินที่เจ็บป่วย
อื
อืม
อะไรประมาณนี้ที่ตกทุกข์ได้ยากอะไรประมาณนั้น
ม ครับ
ครับ
อืม
อืม
ผมก็ไม่รู้เรื่องกับเขาหรอก
ฮะ
ที่เขาจะมาจัดตั้งกันมาอะไรกันนะผมมารู้ช่วงหลังแล้วจน
ครับ
ค่ะ
เขาเชิญมาเป็นนายก
อืม
เขาก็บอกว่า
เขาเล็งเห็นแสดงว่าเขาต้องเล็งเห็นอะไรสักอย่างหนึ่ง
โทรมาหาผม3 ครั้ง ผมปฏิเสธไปว่าก็คืออย่างนี้ผมยุ่งนิดนึงทำขวัญนาคมันไหนจะแสดงพระเวสสันดรชาดกไหนจะนู่นนี่นั่นอะไรก็ตามศิลปินรุ่นพี่รุ่นอารุ่นพ่อเยอะแยะมากมายไปเป็นนายกคือผมยังเด็กอยู่อะไรประมาณนี้
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เขาก็ ผมปฏิเสธไป3ครั้งเขาก็โทรมาอยู่นั่นแหละนะครับจนครั้งที่3บอกบูญช่วยหน่อยทศพลช่วยนิดนึงไม่มีใครเพราะรุ่นใหญ่เขาก็ระวังเขาได้จะมาเป็นกิตติมศักดิ์ประธานกิตติมศักดิ์ให้แล้วก็รุ่นกลางๆเขาก็ยุ่งอะไรก็ไม่รู้หรอกเหตุผลของเขา
อืม อ่าฮะ ค่ะ
รวมกันแล้วคือต้องการได้ทศพล
อ่า
อืมหมายว่าเขาซาวเสียงกันข้างในแล้ว
ครับผมก็เอ๊ะพอดีเด่นชัยสายพลดำรงวงทองเอาเฮ้ยนะเพื่อนเฮ้ยนะ
นะฮะ
อืม
อืม
ไปเป็นนายกให้เขาหน่อยจะเกิดยังไงแล้วค่อยว่ากัน
ครับ
อืม
ก็เอา
อืมอ่าฮะ
รับปาก
อืม
เสร็จปั๊บก็เลยมาเปิดสมาคม26 สิงหา
ค่ะ
นะครับปี55ก็จะมีศิลปินมาเยอะเลย
ห้าห้า
ครับ
มีพ่อโอ๋ยพจน์มามีพ่อเพลินพรมแดนแม่ผ่องศรีแล้วแม่ขวัญจิตศิลปินมากันหมดพ่อ
ศิลปินแห่งชาติเยอะเลย
อืม
ชายเมืองสิงห์
ค่ะ
พ่อชัยชนะบุรโชติมากันเยอะมากวันนั้นก็มาเปิดสมาคมปั๊บ
ครับ อืม
จนมาถึงปัจจุบันนี้ก็จะ2 ปีเต็ม
ครับ
เกือบ 2 ปี
วาระก็จะ2 ปี
ครับ
ค่ะ
ครับก็เพื่อที่จะ แต่ว่าการตั้งสมาคมเราไม่มีตังค์กันเลย
อืม
อ้าว
ไม่มีเงินเลยนะ
เราจะต้องจัดหาต้องจัดหาทุนทำอะไรไงฮะถึงจะ
ทุกอย่างต้องใช้เงินหมดเลยนี่คะ ใช่
ก็ครั้งแรกที่เปิดสมาคมว่าหักลบกบนี่มีโต๊ะจงโต๊ะจีนนู่นมั่งนี่มั่ง
ได้มา
อืม
ได้เงินเหลือเงิน 90,000 กว่าบาท
90,000 กว่าบาทแค่นั้นเอง
ครับฝากธนาคารไว้ทั้งไม่มีเลยไง
ค่ะ
อืม
ก็ศิลปินที่เป็นสมาชิกมั่งคนนั้นเจ็บป่วยคนนั้นไม่สบายก็อย่างน้อยสุด 5,000 ไป
อ่าก็ช่วยๆกัน
ช่วยกัน
ช่วยกันไป
ค่ะ
แล้วก็มาจัดงานรำวงย้อนยุคที่เมืองกาญเสร็จปั๊บก็ปีแล้วเมื่อเดือนกุมภาก็มาจัดทอดผ้าป่าหาเงินเข้าสมาคมที่หน้าโลตัสรังสิต
อืม อืม ครับ
ค่ะ
ก็รวมแล้วได้เงินหักประมาณก็ 7-8 แสนเหมือนกันรวมๆแล้วเนี่ยนะฮะ
โอ
ค่ะ
้
แต่ว่าจ่ายนู่นมั่งนี่มั่งก็ตอนนี้สมาคมเหลือเงินประมาณ
ครับ
400,000 กว่าบาท
อ
อืมจาก
ครับ
ืม
ที่ไม่มีเลยตอนนี้ก็
ไม่มีเลยเหลือ 400,000 กว่าบาทครับ
ครับผมนะฮะ
400,000กว่าบาท
ครับ
ความร่วมไม้ร่วมมือของนักร้องโดยเฉพาะนักร้องรุ่นเก่าๆเนี่ยมากน้อยขนาดไหนกับสมาคมนี้ครับ
ครับ ก็เยอะนะฮะก็
อืม
นำโดยพวกไอ้พจน์เป็นคนจิตแล้วเขาก็สนับสนุนกันบางคนก็บอกเอ๊ะทำไม สมาคมตั้งแต่แรกๆมันก็มีแย้งๆกันพอสมควรนะ
เออ
ค่ะ
อย่างนักเพลงสมาคมนักร้องลูกทุ่งนักเพลงสมาคมเขาก็มีอยู่อาโ
มีสมาคมนัก
ค่ะเขาใช
อเป็นนายก
เพลง่
อ่า
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะชมรมคนรักลูกทุ่ง
ชมรมคนรักลูกทุ่งพี่ต้อมเสร
ทุ่ง อ่
เสรีก็เป็
ี
า
นประธานอยู่
อ่า ครับ
ค่ะ
เราจะตั้งมาจะมาขัดกันไหมอะไรไหม
ก็มี มี
อ่า
นั่นน่ะสิ
ผมก็แม่มันไม่น่าจะใช่นะ
อืม
เรามีสมาคมเยอะๆในศิลปินก็ได้เปรียบอีกเหรอสมาคมนี้ก็ช่วยสมาคมนี้ก็ช่วย
เอาช่วย
ก็ช่วยอ๋อ
ก็น่าจะดีกว่า
ก็จะ
อืม
อะไรประมาณนี้
ดีกว่ามีสมาคมเดียว
ใช่
อืม
ก็เหมือนกับว่าแตกแขนงกันไปว่าใครจะดูแลรับผิดชอบยังไงแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วทุกๆคนเนี่ยก็มารวมตัวกันเพื่อที่จะแบบว่าช่วยเหลือกันและกัน
ครับ ครับ
อืมนะคะ
นะครับเวลาศิลปินเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยนะครับหรือว่าการที่ต้องดูแลเนี่ยเราดูแลต่อเนื่องหรือว่าดูแลเป็นครั้งๆอะไรยังไงครับ
ฮะ คือเป็นขั้นตอนเป็น ขั้นต้นเบื้องต้น
ฮะ
เบื้องต้น
อืม
นอกจากว่าหนักหนักมากๆเนี่ยเราก็ได้แต่พูดคุยกันแต่ก็ยังไม่มีเคสไหนนะฮะ
ค่ะ
อืม
ที่ว่าจะจัดงานเอาเงินหาเงินช่วยเต็มๆอะไรประมาณนี้ได้แต่
ช่วยเขา อ่า
อืม
ว่าสมาคมก็ได้แต่ไปรวมอ้าวใครจัดตรงไหนก็ไปช่วยคนนู้น10,000คนนี้10,000คนนี้ 20,000
อ่า อ่า
ครับ
คนนี้5,000
วันนี้เข้าโรงพยาบาลเอาช่วยกันอะไรแบบนี้
ช่วยไป ครับก็มี
อืม
ก็รวมๆแล้วก็ช่วยไปตก300,000เหมือนกัน
โอ
อืมนะคะ
นะฮะ
้
จากที่พี่ทศพลนะคะอยู่ในวงการ
รวมๆนะฮะ
มาต้องหลายปีอะเนาะเนิ่น
จะ 20
20 ปีแล้วแน่นอนคงจะเจอหรือว่าเห็นปัญหา
ฮะ
ของวงการลูกทุ่งบางคนก็บอกว่าเรื่องยุ่งๆให้ลูกทุ่งทำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
คือจุดด้อยหรือว่าข้อด้อยของวงการลูกทุ่งมันอยู่ตรงไหนบ้างที่เราจะพอไปช่วยเหลือเขาได้บ้างในฐานะที่เราเป็นนายกสมาคม
จุดด้อยของลูกทุ่งเหรอฮะ
อืม
ใช่ค่ะบางที
คือแม่
บางคนก็บอกลูกทุ่งทะเลาะกันมีเรื่องมีเรื่องมีราวกันตลอด
เอ อค่ะ เพราะ
ครับ
เวลาอะไรเงี้ยอืม
ปัญหาในวงการลูกทุ่งจริงๆมันมีเยอะเหมือนกัน
ครับคือผมว่าศิลปินสมัยใหม่ถือว่าโชคดีนะ
ฮะ
ที่พอบางคนปั๊บปั๊บดังมามีตังค์เลย
อืม
ค่ะ
ที่จะมีปัญหาก็คืออย่างเช่นลักษณะเหมือนกับที่ว่าตอนนี้สมาคมที่ได้ช่วยเหลือตอนนี้ก็คือนักร้องใหม่ๆไม่มีปัญหาอะไรมากมายเพราะว่ายิ่งตอนมีชื่อก็โอเคถ้ามีชื่อเสียงโด่งดังปัจจุบันก็ได้เงินง่ายคือลักษณะว่าคนค่าจ้างมันสูง
ค่ะ อ่า ได้เยอะด้วยโอ้ย
แต่นักร้องรุ่นเก่านะฮะนักร้องรุ่นเก่าเนี่ย
รุ่นเก่า อืม
คือเขาจะได้ยิ่งตอนนั้นก็ไม่รู้นะคือยังไงลักษณะแบบไหนยังไงตอนที่รายได้เขามาก่อนนู้นอาจจะมี
อืม
ค่ะ
นายทุนเขาก็ได้เป็นค่าตัวเงินไม่เท่าไหร่
เออ
อืม
ค่ะ
พอไม่มีชื่อเสียงงานก็จะไม่ค่อยมี
เงินเก็บก็น้อย
เงินก็เงินเก็บก็น้อยเวลาเจ็บป่วยเวลาจะอะไรก็ไม่มีสตังค์
อ๋อ ครับ
นี่แหละตรงนี้แหละก็คือ
อืม
อืม
ศิลปินรุ่นเก่านะที่เราเห็นว่า เป็น จุดที่ว่าก็คือ ไม่ค่อยมีตังค์กันเท่าไหร่
นักร้องรุ่นเก่าๆเนาะ
อ๋อนั้นเป็นปัญหาเนอะ
บางท่านก็อาจจะมีแต่
เป็นปัญหา
อืม
บางคนก็อาจจะมีนะอย่างเช่น
เก็บอ่ะ
อ่า
เก็บเยอะมีแต่บางท่านหลายๆท่าน
อืม
เราจะได้ยินข่าวอยู่เรื่อยๆว่านักร้องรุ่นเก่าไม่มีตังค์รักษา
ดังนะแต่ว่าไม่มีเงินเก็บ
อ่า
อื
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ม
ใช่
ตรงนี้แหละนะฮะก็
อืม
เป็นอะไรที่น่าเห็นใจศิลปินรุ่นเก่าบางทีถามเขาบอกเมื่อก่อนเนี่ยก็ได้ไม่เท่าไรก็ได้ไปกินไปเป็นลูกเป็นหัวหน้าวงก็จริงแต่ว่ารับเงินจาก
อืม อืม
จากนายห้างอีกทีนึงหรือผู้จัดการ
จาก ประมาณนั้นได้มาเท่าไหร่
ใช่
อะไรอย่างนี้
อะไร
นะฮะ
หักไปอืม
ประมาณนี้ปัจจุบันเพราะไม่มีงานก็ไม่มีเงิน
อืม
บ้านค่าบ้านเช่าค่า
อืม
ค่ะ
นู่นค่าน้ำค่าไฟไม่มีอ่ะเจ็บป่วยปั๊บก็ไม่มีสตางค์ก็
เดือดร้อนกันแล้ว
เดือดร้อนกันเลย
ตรงนี้แหละเราก็ได้ช่วยเหลือเจือจุนกันไปบ้าง
อืม นะฮะ
ค่ะแล้วโครงการในอนาคตนะคะที่ทางสมาคมวางไว้
ฮะ ครับ
มีอะไรบ้างคะแผนที่วางไว้ที่จะช่วยในเรื่องของนักร้องเนี่ยค่ะ
ได้พูดคุยกันคือเราอยากจะคือตอนนี้ก็จะจัดงานเพื่อที่จะรวบรวมหาเงินนี่แหละหาเงินทุนเพื่อจะให้เข้าสมาคมได้เยอะๆเวลา
อืม
อ่า
ศิลปินเนี่ยบางทีเนี่ยเราช่วย 5,000 หมื่นเนี่ยมันน้อยเกินไป
อืม
อืม
เราก็อยากว่ามีเงินเยอะๆเสร็จปั๊บเนี่ย ทำยังไงก็ตามหาจัดงานช่วยเขาให้เขาได้มีเงินช่วยเขาสักหลายๆหมื่นหน่อย
เออ
อืม
เจ็บหนักๆก็อาจจะ 4-5 หมื่นก็ว่าไป
อ่า
อะไรประมาณนี้อย่างเช่นนี้เล็กๆน้อยๆมันก็ช่วยได้เล็กๆน้อยๆก็เท่านั้นเองพอหมด
อืม
อืม
เสร็จปั๊บแล้วก็ไม่มีสตางค์ที่จะ นำไปช่วยอีก
อืม
เพราะฉะนั้นก็เลยว่าจะร่วมกันจัดงาน
อืม
ใหญ่ๆสักครั้งหนึ่งหาเงินเยอะๆหน่อยเพื่อที่จะนำเงินไปช่วยศิลปินได้เยอะๆหน่อย
อืม อืม
นะฮะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็มัน
อืม
ก็คือหลังๆมาประมาณสักเกือบๆปีก็เดี๋ยวศิลปินป่วยอย่างเช่นสายยานป่วยมั่งนู่นมั่งนี่มั่งก็ไม่ได้จัดงานสมาคมสักทีหนึ่ง
ค่ะ อ่า
อืม
ก็กล่าวว่านี่แหละแรงนี้แหละก็
อืม
อ่า
จะมา พูดคุยกันใน สมาชิกว่าจะจัดงาน
งาน
อีกสัก
เพื่อหาราย
อืม
งานหนึ่ง
ได้เข้าสมาคม
เข้าสมาคม
ใช่
อืม
อืมนะฮะ
ใช่
ไว้เป็นทุนรอนไว้ก่อน
ครับ
ได้นะครับแล้วถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าในการจัดงานอย่างไงคงจะต้องเรียนเชิญนะฮะทั้ง
อืม ถ้าจะยก
ยินดี
คุณทศพลหรือว่าจะเป็นสมาชิกนักร้องนะฮะมารวมกันในการที่จะ
อืม ค่ะ
ได้
ทำงานเพื่อสังคมดีๆเพื่อคนลูกทุ่งด้วย
ครับ
ค่ะ
นะครับวันนี้รายการข่าวลูกทุ่งนะครับต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญคนสำคัญของเราในวันนี้ในช่วงคุยข่าวนะครับที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็มา นำเสนอนะครับอีกหนึ่งเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งสมาคมที่ทำงานเพื่อคนลูกทุ่งอย่างแท้จริงคุณทศพลหิมพานต์ขอบคุณมากๆคร
ขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณ
ับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
แล้วนี่คือช่วงสุดท้ายกับรายการข่าวลูกทุ่งท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการนี้ย้อนหลังได้นะครับหลังจากจบรายการทาง YouTube นะครับทุกตอนทุกช่วงเลยทีเดียวนะครับก็ search คำว่าข่าวลูกทุ่งใน YouTube ได้เลยครับแล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับก็ search คำว่าข่าวลูกทุ่งแล้วกลับมาติดตามรายการนี้ได้อีกครั้งหนึ่งทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับ 14 นาฬิกาทางสถานีข่าว Spring News วันนี้เราทุกคนลากันไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ